สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาอีกแล้วมาอีกแล้วมื้อนี้ได้ครกกับสากจ้าได้ครกกับสากมาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้ว ครกกับสากสิมาเฮ็ดหยังวะติ มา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 ย่าจ๋าสิพามาเฮ็ดเนาะจ้าเนาะ นี่ย่าจ๋าสิมาเฮ็ดซุปหน่อไม้ดองจ้าซุปหน่อไม้ดองซุปหน่อไม้ดองใส่บักเขือพวงเนาะจ้าเนาะ นี่บักเขือพวงก็มาต้มใส่กันจ้านี่คันซุปหน่อไม้ดองนี่ต้องมีบักเขือคันบ่มีบักเขือพวงก็มีบักเขือเปราะธรรมดาจ้านี่ยายจ๋าก็สิเอาหน่อไม้ดองลงตำก่อนนะจ้าเนาะกับบักเขือพวงให้มันแตก ใส่กันซะก่อนเนาะจ้าเนาะ อาหารอีสานอีสานบ้านๆจ้าอาหารบ้านๆอาหารบ้านๆ ยายจ๋าก็บ่ได้เก่งอาหารไทย อาหารอีสานก็เฮ็ด ก็คือเฮ็ดใส่ปากใส่ท้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามาจั่งซี้ล่ะจ้า เฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะจ้ายายจ๋าแต่ยายจ๋าก็สิมาตำให้บักเขือพวงแตกก่อนเนาะจ้าเนาะ ตำให้บักเขือพวงแตกก่อน นี่บักเขือพวงแตกแล้วบัดนี้ยายจ๋าก็สิมาใส่เครื่องปรุงบัดนี้จ้า ง่ายๆง่ายๆ จ้าก็ใส่พริก ซุปไอ้หน่อไม้ดองนี่บ่เฮ็ดเผ็ดจ้าเพราะว่าหน่อไม้มันร้อนอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะ สิบ่เฮ็ดเผ็ดแล้วก็ใส่เครื่องปรุง ลงไปจ้า เครื่องปรุงรส ก็มีน้ำปลาร้าจ้า ใส่ซุปไม้ดองนี่ก็ใส่น้ำปลาร้าคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ก็คือใส่ให้มันนัวล่ะจ้ะ ก็น้ำปลาหน่อยนึงจ้า แล้วก็ แป้งนัวจ้ะแป้งนัว บัดนี้ยายจ๋ากะ มีหอมเนาะจ้ะ อาจารย์หั่นเรียบร้อยหอม หัวหอม แล้วก็หอมสะระแหน่กับผักชีหอมป้อมจ้ะ ยายจ๋าก็จะมาตำบัดนี้จ้ะตำใส่กัน ยายจ๋าซุปหน่อไม้ดองบ่ใส่ปลาใส่หยังเด้อจ้ะยายจ๋าซุป ตำแต่หน่อไม้ดองใส่บักเขือพวง ใส่เครื่องปรุงแค่นี้แหละจ้ะ อาหารอีสานเฮากินง่ายๆง่ายๆบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ ซิมมันก่อนบัดนี้ แซ่บจ้ะแซ่บพี่น้อง พี่น้องคะ แซ่บคักจ้า นี่แหละจ้า แม่ครัวอินเตอร์ <laughs> แม่ครัวอินเตอร์มาอยู่ถึงเมืองนอกเสียงขวดครกขวดสากเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่มีครกมีสากบ่มีหวดหนึ่งข้าวจ้างย่าจ๋าก็บ่อยู่เด้อเมืองนอก ย่าจ๋าก็กลับหนีไปหาลูกหาหลาน นี่จ้าพี่น้อง ซุปหน่อไม้ดองแซ่บๆนัวๆจ้า เสียงปิ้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 ง
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้แขกมา